สวัสดีค่ะ วิตามินซีนะคะเป็นสิ่งที่ร่างกายของทุกคนนะคะต้องการอยู่แล้ว และที่สำคัญนะคะ ต้องบอกเลยว่าวิตามินซีนะคะ ร่างกายไม่สามารถที่จะสร้างขึ้นเองได้ เราต้องกินเข้าไปเท่านั้น วันนี้พี่ก็มีวิตามินซีมาแนะนำนั่นคือวิตามินซีจากไบโอออร่านะคะ บอกเลยนะคะว่ามีประโยชน์สำหรับร่างกายมากเลยนะคะ ใน 1 วันนะคะ ร่างกายของเราต้องการวิตามินซีอยู่ที่ 1,000 มิลลิกรัม และที่สำคัญนะคะสำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องของภูมิแพ้พี่แนะนำเลยค่ะให้ทานวันละ 2,000 มิลลิกรัมขึ้นไปนะคะสำหรับวิตามินซีนะคะไบโอออร่านะคะก็มีส่วนผสมนะคะที่มีประโยชน์นะคะกับร่างกายมากๆ ส่วนผสมที่ 1 เลยนะคะ นั่นคือซีตัสนะคะไบโอฟลาโวนอยล์นะคะ ตัวนี้ดีมากนะคะ ช่วยกระตุ้นภูมิคุ้มกันให้กับร่างกาย แล้วก็ในเรื่องของการบำรุงผิวพรรณด้วยนะคะ ส่วนผสมตัวที่2นะคะนั่นคือนะคะอัลฟาไลโปอิกช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระนะคะ เพิ่มการเผาผลาญให้กับร่างกาย ส่วนผสมตัวที่3นะคะนั่นคือซิงค์กลูตาเนตตัวนี้ช่วยลดการอักเสบของสิว สุดท้ายเลยนั่นคือ แอล-ซีสเทอีน นะคะ ตัวนี้ช่วยบำรุงผิวพรรณช่วยบำรุงผม แล้วก็ช่วยบำรุงเล็บนะคะสำหรับวิตามินซีนะคะไบโอออร่านะคะ ก็ผลิตจากโรงงานที่มีมาตรฐาน GMP ISO นะคะ แล้วก็ของเรานะคะมีเลขอย.ถูกต้องมีฮาลาลนะคะ ใครที่เป็นมุสลิมอิสลามนะคะ สามารถที่จะทานได้ แล้วก็สำหรับใครที่กินเจนะคะ กินมังสวิรัติก็สามารถทานวิตามินซีของเราตัวนี้ได้เลยนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ ดูแลสุขภาพของเราให้ดี และดูแลสุขภาพของคนที่เรารักด้วยค่ะ